สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล เช่นเคยนะคะ วันนี้มีเรื่องเม้าท์มอยหลายเรื่องเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ โอมเพียงคาถาน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะคะ แผงฤทธิ์อีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ มีผู้ถูกรางวัลที่สอง สองใบนะคะ โดยนะคะ มอบเงินให้กับน้อง หนึ่งหมื่น บาท ผ่านมากับพ่อการชัยนะคะ คาถาน้องอุ๋งอิงอุ๋งอิงนะคะ ทุกวันเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งตรวจลอตเตอรี่เจอนะคะ รางวัลที่สอง สองใบนะคะ ก็ได้มอบเงินนะคะ ผ่านพ่อกรรชัยมาให้กับน้องอุ๋งอิงนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ อันนี้คือคาถาน้องอุ๋งอิงนะคะ เป็นความเชื่อของแต่ละท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คนเราถ้าดวงสมพงษ์กันนะคะ มันก็ถูกใช่ไหมคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ละท่าน แล้วแต่บุคคลนะคะ ครูชูก็มาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ และเมื่อคืนนี้นะคะ น้องไปทำการแสดงนะคะที่นะคะ บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ โอ้โห อะไรคุณชู โอ้โห ผู้คนให้การต้อนรับนะคะ คนมากมายนะคะ ผู้คนมากมายรังไหลเข้ามาชมอีลาน้อยของเราหรืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงของเรานะคะ พอขึ้นเวทีนะคะ โอ้ยมือแหวกผ้าม่านเท่านั้นแหละค่ะ ตบมือกันเกลียวกราวเลยนะคะ แล้วพอน้องมาร้องเพลงนะคะ ผู้บ่าวคนแรก โอ้ยนะคะ ร้องตามกันเลยนะคะ กรี๊ดกันสนั่นหน้าเวทีเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะโอ้โห สุดๆเลยนะคะ น้องนะคะ ร้องนะคะ โอ้โห เพราะมากเลยค่ะ โอ้โห ระนอบัดนี้ โอ้โห เพราะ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 เลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ผู้คนก็ให้การต้อนรับเต็มที่เลยนะคะ ขนาดนะคะ จบแล้วนะคะ ขนาดจบนะคะ น้องอุ๋งอิงนะคะ ก็ยังไม่เลิกนะคะ เอฟ ซี ก็ยังไม่เลิก ไม่ยอมกลับบ้านกันนะคะ เอ้า ในเมื่อไม่ยอมกลับบ้าน น้องอุ๋งอิงก็นั่งแจกลายเซ็นเลยค่ะ ทั้งถ่ายรูป ทั้งแจกลายเซ็นนะคะ คนคอนวอยก็กำลังจะเก็บเวทีนะคะ เอฟ ซี ก็ไม่ยอมไป อุ๋งอิงก็ไม่ไปเหมือนกันนะคะ ก็แจกลายเซ็นให้ โอ้ย น่ารัก น่ารักมากเมื่อคืนนี้นะคะ และน้องก็มาในรูปใหม่สีฟ้า น่ารัก น่ารัก สวยสวยเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ผู้คนก็ให้การต้อนรับกันเต็มที่เลยนะคะ และคืนนี้ล่ะค่ะ อ๋อ คืนนี้นะคะ น้องจะมาทำการแสดงที่กรุงเทพนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ โอ้โห นะคะ ที่ไหน ที่ไหน อ๋อ ที่สวนรถไฟนะคะ จตุจักรค่ะ สวนรถไฟจตุจักรคืนนี้นะคะ โอ้โห นะคะ ก็ยะเหมือนเดิมนะคะ คืนนี้นะคะ เขาเรียกว่านะคะ สถานีกลางบางซื่อนะคะ โอ้โห คืนนี้นะคะ ก็ไปรับชมหาน้องกันได้นะคะ วันนี้ก็เล่นที่กรุงเทพนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็ขึ้นโคราชนะคะ พรุ่งนี้ก็ไปเล่นที่โคราชนะคะ แต่คืนนี้นะคะ เล่นที่นะคะจตุจักรนะคะ กรุงเทพนะคะ สถานีรถไฟนะคะ ก็ไปติดตามรับชมกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมผลงานของน้องนะคะ ผู้บ่าวคนแรกนะคะ ผู้บ่าวคนแรก โอ้โห ตอนนี้นะคะ ติดอันดับ สามสิบสี่ ของโลกนะคะ เก่งไหมคะ น้องอุ๋งอิ๋งของเรานี่สุดยอดเลยนะคะ เก่งเก่งนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ หนึ่งล้านวิวนะคะได้มาที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็หมวดหนึ่งเพลง เอ่อ หมวดทั่วไปก็ได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็พยายามช่วยกันนะคะ ให้ได้สองล้านวิวนะคะ โอ้โห ผู้บ่าวคนแรกเลยนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพราะมากนะคะ เพลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงอะไร น้องก็ร้องเพราะทุกเพลงนะคะ ทุกๆเพลงที่น้องร้องออกมานะคะ กันจากความรู้สึกเลยนะคะ ร้องดีเป็นที่ประทับใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกับหัวใจคิดฮอดนะ แต่รีบโทรหานะ โอ้โหนะคะ เขาเรียกว่าอะไร หัวใจคิดฮอดของบอสโจยมนินทร์นะคะ บอสโจของเรานะคะ เขาเรียกว่านะคะ อย่าได้รำคาญ โอ้โห เพลงเพราะมาก หวานหวานเลยนะคะ บอสโจนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกับบอสโจของเราด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ผลงานตัวอย่างออกมาแล้วนะคะ นิดๆหน่อยๆ ผู้คนก็ให้การต้อนรับกันเต็มที่นะคะ วันที่ แปด เมษายนนี้นะคะ ปล่อย เอ็ม วี เต็มรูปแบบหัวใจคิดฮอดนะคะ นางเอกของเราก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เล่นเป็นนะคะ นางเอก เอ็ม วี นะคะ โอ้โห อันนี้ก็แบบสุดยอดสุดยอดมากเลยนะคะ เพลงออกมาแต่ละเพลงเนี่ยนะคะ โอ้โหนะคะ บอสโจซุ้มเสียงดีมากเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะ เหมือนลูกสาวเลยนะคะ ลูกสาวก็เสียงเป็นเอกลักษณ์ผู้บ่าวคนแรกใช่ไหมคะ แล้วมานะคะ ผลงานล่าสุดของบอสโจของเรานะคะ เขาเรียกว่าพ่อลูกคู่บุญนะคะ บอสโจก็ร้องเพลงนี้ออกมาซึ้งมากและมีความหมายกินใจ เพลงก็เพราะและก็ติดหูด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเอานำมาร้องใหม่นะคะ ของอาจารย์แดงจิตรกรนะคะ อันนี้นะคะ บอสโจนะคะ ก็ได้มาทำ เขาเรียกว่าร้องใหม่นะคะ ทำดนตรีใหม่นะคะ แล้วก็แต่งเพลงออกมานะคะ ก็คือเพลงเดิมนะคะ แต่มาร้องใหม่เพราะมากๆเลยนะคะ ไปเป็นกำลังแรงใจให้กับบอสโจของเราด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี พูดบอกว่า โอ้โห ครูชุนะคะ เห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะคะ เขาบอกว่านะคะ ตั้งแต่มาอีหลาเนี่ยยอมขอบตาดำกันนะคะ แทบทุกคืนเลยนะคะ พอน้องผลงานออกมาแต่ละเพลงก็เป็นที่ชื่นชอบของ เอฟ ซี เลยนะคะ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ฟังแต่น้องร้องเพลงนะคะ ซึ้งซึ้งซึ้งแล้วก็เพราะเพราะนะคะ ไม่ว่าซิงเกิลไหนออกมาร้องร้องได้ดีทุกเพลงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวอินดี้นะคะ เพลงแนวหมอรำนะคะ สร้างผสมน้องฮักก็เพราะนะคะ ผู้บ่าวคนแรกหอบฝันมาหลังห้านนะคะ แล้วก็เอิญฮักนางเอกน้อย โอ้โห อะไรๆก็เพราะหมดนะคะ น้องร้องออกมาจากความรู้สึกกันออกมาจากหัวใจของน้องเลยนะคะ เขาเรียกว่าพ่อลูกคู่บุญเลยนะคะ คู่นี้นะคะ บอสโจก็ร้องเพราะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ร้องเพราะ ไม่ว่าจะเพลงอะไรนะคะ ขนาดเมื่อคืนนี้นะคะ เขาเรียกว่าได้ของรางวัลชิ้นใหญ่ๆ กลัวลูกสาวจะไม่เห็น ก็เรียกแต่ลูกสาวอยู่นั่นนะคะ ให้ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยนะคะ ลูกสาวก็มัวแต่เก็บเงินเก็บเงินหน้าเวทีใช่ไหมคะ แต่ก็เห็นแล้วค่ะ ก็เห็นบอสโจนะคะ เห็นพ่อนะคะ แต่พ่อกลัวลูกสาวไม่เห็น ให้หันมาหาหน่อย โอ้ยน่ารักมากแย่กันนะคะ ที่เวทีเมื่อคืนนี้นะคะ ผู้คนก็ให้การต้อนรับกันเต็มที่ ผู้คนก็ให้การต้อนรับมากมายเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ โอ้ยหมดเวลาอีกแล้ว เล่าแป๊บเดียวเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพร ชาแนลด้วยนะคะ คืนนี้นะคะครูชุจะรีบไปนะคะครูชุจะรีบไปไหน โอ้รีบไปจองที่คะหน้าเวทีนะคะ ลงมากรุงเทพแล้วนะคะ มาเล่นที่กรุงเทพแล้วนะคะจตุจักรกรุงเทพนะคะครูชุต้องรีบไปจองบัตรจองคิวหน้างานแล้วค่ะ จะรีบเข้าไปชมน้องนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ นี่แหละค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจอีหราของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ครูชุก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย